ถูกใส่ร้ายโรยืมเงินคนทั้งวงการ ชีวิตหลังห่างช่องเจ็ด อู๋นวพล สี่เซนเป็นเหตุ หวิดไม่ได้เห็นหน้าลูก เลิกนางเอกยกให้เพื่อนอีกคนอดีตพระเอกแถวหน้า อู๋นวพล ที่วันนี้ขอควงภรรยาสาวสวย ไอซ์ ชัชมน มาเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงเส้นทางความรักกว่า เจ็ด ปี พร้อมเผยโมเมนต์สุดน่ารักของน้องคุณ ลูกชายวัย สิบ เดือน อีกทั้งยังเคลียร์ข่าวเมาส์เป็นพ่อม่ายลูกติดมาก่อน แต่งงานเมื่อปี หกสอง ปีที่เจ็ดก็แต่งกันเลยครับ กลัวจะอาถรรพ์ด้านภรรยาสาวบอกว่า เขาบอกว่าน้องไอซ์รู้จักพี่อูไหม เราก็พี่อูไหน แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ดู แล้วบอกว่าวันนี้ไปกินข้าวกันนะ ด้านหนุ่มอูเล่าต่อ เพื่อนเราเป็นรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังโสดนะ เขาเรียนเมืองนอกมา โปรไฟล์ดีอะไรอย่างนี้ เราก็โอเค ตอนแรกที่ส่องเห็นหน้าตารูปร่างน่ารักดี สนใจทันทีเลยครับ พอเจอกันก็คุยกันตลอด สมัยนู้นยังเป็นบีบี วันที่ร้านอาหารเราแทบจะไม่คุยกันเลย เพราะตื่นเต้น เจออะไรที่มันถูกใจ แทบจะไม่ได้ทานอะไรเลย อยู่ด้วยกันชั่วโมงกว่า แต่พอหลังจากนั้นแยกย้ายกัน บีบีนี่แชทกระจุยเลย เขาไปกับเพื่อนต่อ เราก็ตามงานเลย เป็นยังไงบ้าง แต่ต่อหน้าเราไม่กล้าคุย จนได้ตกลงคบหาและได้เจอความเจ้าชู้ของหนุ่มคนนี้ถึงสามครั้งสามคราว จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ครั้งนี้รุนแรงมาก เขาบล็อกทุกวิถีทางเลย แล้วเขาก็คัดช่องทางการติดต่อทุกอย่าง เราใจไม่ดีแล้ว ตอนนั้นผมยอมรับว่าผมนิสัยไม่ดี อาจจะมองว่าเขาเป็นของตายหรือเปล่า แต่ว่าเราทบทวนดูดีๆแล้ว เขานี่ไม่ว่าจะมีอะไรดีหรือไม่ดี เขาก็อยู่ข้างๆเราเสมอ เขาเป็นคนที่ชัวร์ที่สุดสำหรับเรา ไม่ควรจะผิดครั้งที่สี่ เห็นว่ามีเรื่องที่ทำให้เกือบไม่ได้แต่งงาน ผมว่าการมีลูกสักคน ความรักของพ่อแม่เป็นเรื่องถูกต้อง แต่ผมมองว่ามีเก๊กคนหนึ่ง แล้วสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ย ผมหาคำตอบไม่ได้เลยว่ามีอะไรดีสำหรับเขาบ้าง ผมก็เลยแบบมีไปทำไม เรามองว่าเราสร้างมาคนหนึ่ง เราบาปกรรมด้วยซ้ำ ผลาญทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้โลกร้อนขึ้น สู่เราดูแลสุขภาพ ทำงานเก็บเงินก็โอเคนี่ แต่สุดท้ายหลังจากที่ได้แต่งงานเป็นครอบครัวเขาและภรรยาก็ได้มีเจ้าตัวน้อยมาสืบสกุลแล้วหนึ่งคนนั่นแหละค่ะ แต่ก็มีเหตุผลทำให้หนุ่มอูเกือบไม่ได้เจอหน้าลูกชายสุดที่รัก เมื่อเขานั้นไม่สบายหนัก เพราะออกกำลังกายครับ แต่จริงๆผมไม่ได้โทษเรื่องการออกกำลังกายนะครับ แต่เพราะด้วยความที่เราพักผ่อนน้อย แล้วเราก็ทำงานเยอะ แล้วเราก็ไปออกกำลังกาย ทีนี้ยกเหล็กเกือบแผ่นสุดท้ายแล้ว คือเราเล่นไปแค่อกหลังเองครับ แล้วมันมีอาการคือเรายืนตรงไม่ได้เลย เราต้องทำตัวงอตลอดเวลา แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ไปโรงพยาบาลดู คิดว่าไปแค่เอายาแล้วก็คงได้กลับบ้าน แต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ เข้า ไอ ซี ยู เลย หมอบอกว่าเรามีรูรั่วที่ปอดสี่เซนเลย แต่ตอนนี้ก็ได้ทำการกายภาพบำบัดและพักฟื้นร่างกายจนหายดี เป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ